มาป.6 การใช้เทคโนโลยีละ มาป.6 วิทยาการคำนวณ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศทำงานร่วมกัน จุดประสงค์ ใช้เครื่องมือสร้างงานเอกสารด้วยโปรแกรมประมวลผลคำ รู้จักไหม โปรแกรมประมวลผลคำคือโปรแกรมอะไร เคยเรียนไปแล้ว โปรแกรม Microsoft Word คำสั่งหรือเครื่องมือที่ใช้ เครื่องมือที่ได้เรียนในการทำใบปลิวมีอะไรบ้าง นอกจากใช้การทำใบปลิวแล้วสามารถประยุกต์ใช้ในการสร้างเอกสารชนิดใดได้อีก สร้างได้เยอะ มีได้หลายแบบ สร้างอย่างอื่นก็ได้ ไม่ใช่ทำแค่ใบปลิว ไม่ใช่แค่พิมพ์ประวัติส่วนตัว ไม่ใช่แค่พิมพ์งานเป็นกระดาษ A4 เท่านั้น มาดูตัวอย่างใบปลิวแผ่นพับ แผ่นพับจะมีทั้งหมด 3 หน้า เห็นชัดไหม 3 หน้าแบบนี้ หน้าที่ 1 2 3 เป็น 3 คอลัมน์ครูเรียกว่าเป็นคอลัมน์ กระดาษ A4 แนวนอนนะ จะพับตรงนี้ ตรงนี้ พับเป็น 3 ส่วนแบ่งกัน วันนี้ถ้าใครมีคอมจะลองทำตามครูก็ได้ ถ้าใครไม่มีก็เรียนไปด้วยกัน วันนี้จะลองสร้างงานแผ่นพับด้วยโปรแกรมประมวลผลคำ โปรแกรมคือ Microsoft Office Word โปรแกรม ใบงานที่ 2 เป็นเรื่องราวของฉันบนแผ่นพับ ครูมีในตัวอย่างให้ไปแล้วเป็นตัวอย่างแผ่นพับในใบงานของเราเนาะ อันนี้เป็นแผ่นพับเรื่องแผ่นดินไหว เตรียมตัวเตรียมใจลดภัยพิบัติ พร้อมรับมือแผ่นดินไหวเพิ่มความปลอดภัย เป็นใบแผ่นพับที่ให้ความรู้ของกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีให้เบอร์โทรติดต่อไว้ด้วย มีเว็บไซต์ จัดทำโดยใครมีบอกไว้ แผ่นพับเพื่อเผยแพร่ความรู้หรือการประชาสัมพันธ์เป็นชิ้นงานที่สร้างจากเอกสารเพียงหนึ่งแผ่น แต่ถูกแบ่งออกเป็นหน้าด้วยการพับ เช่น พับเป็น 4 หน้า หรือแผ่นพับ 6 หน้า แผ่นพับ 8 หน้า แต่ในบทเรียนนี้จะเป็นพับ 4 หน้า อาจจะงง 4 หน้าก็คือ เอากระดาษมา 1 แผ่นพับแบบนี้ พอเปิดออกมาข้างในจะมี 2 หน้า ด้านหลังก็จะมีอีก 2 หน้า เป็นกระดาษพับธรรมดาเหมือนสมุดเรา ส่วนแผ่นพับที่เป็น 6 หน้าจะเป็นแบบนี้ กระดาษ A4 1 แผ่น พับเป็น 3 ส่วน หน้าที่ 1 เปิดมาเป็นหน้าที่ 2 3 4 แล้วก็มี 5 6 ในกระดาษแผ่นเดียว เป็น 6 หน้า นี่เป็นแบบนี้ 1 หน้า 1 1 2 3 4 5 6 ทำไมหน้า 1 มันต้องมาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเราพับแบบนี้ไง หน้า 1 หน้า 1 เป็นหน้าแรก แล้วเราค่อยเปิดมาเป็นหน้าที่ 2 แล้วก็เปิดหน้าที่เหลือ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านหลังก็จะเป็นหน้า 5 6 หน้าสุดท้าย ซึ่งเกิดจากการแบ่งหน้ากระดาษออกเป็นหน้าละ 2 ส่วน อันนี้หมายถึงที่เป็น 4 หน้านะ เป็นแผ่นใบปลิว 4 หน้า แบ่งเป็น2หน้าละ 2 ส่วนเมื่อด้านหน้ากระดาษและด้านหลังกระดาษรวมกันจะได้พื้นที่สำหรับนำเสนอข้อมูล 4 ส่วนดังนี้ 1. พื้นที่นำเสนอข้อมูลส่วนที่ 2 ก็คือหน้าที่ 2 แหละ ตรงนี้เป็นหน้าที่ 2 เป็นข้อมูลส่วนบุคคลและรูปภาพที่เกี่ยวข้อง เดี๋ยวครูลองพับให้ดู อันนี้เป็นแบบ 4 หน้า อันนี้ต้องเป็นหน้าที่ 1 แล้วเราก็กางออกมา ปุ๊บ ตรงนี้ต้องเป็นหน้าที่ 2 ตรงนี้ต้องเป็นหน้าที่ 3 ก็คือตรงนี้หน้าที่ 2 หน้าที่ 3 ต่อไปก็เป็น ด้านหลังก็คือหน้าที่ 4 ก็คือด้านหลังของมัน ก็ตรงหน้าปกคือนี้คือหน้าที่ 1 หน้าที่ 4 ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับผลงานรางวัลที่ได้รับและรูปภาพที่เกี่ยวข้อง หน้าที่ 1 ก็จะเป็นข้อมูลชื่อนามสกุลชื่อเล่นและรูปภาพ ตัวอย่างกระดาษด้านหลังนะ ด้านหลังก็คือมันจะเป็นหน้าที่ 1 และหน้าที่ 4 นี่รางวัลและผลงานที่เคยได้รับ นักเรียน รางวัลนักเรียนผู้ ประพฤติดี รางวัลชนะเลิศการประกวดวาดภาพด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์รางวัลนี่เป็นรางวัลหมดเลย หน้าที่ 4 หน้าที่ 1 ก็คือมีแค่เด็กชายคิดดีรักการเรียนชื่อเล่นดินสอแค่นั้นเอง มีแค่ชื่อและชื่อเล่นแนะนำตัว ตัวอย่างกระดาษด้านหน้า ด้านหน้าคือเปิดออกมา แล้ว คือหน้าที่ 1 แล้วก็เปิดออกมาดูข้างใน ก็คือ มีชื่อข้อมูลส่วนบุคคล ชื่อเล่น ปีเกิด ส่วนสูง น้ำหนัก ภูมิลำเนา หน้าที่ 3 นี่หน้าที่ 3 นะ ข้อมูลการศึกษา การศึกษาขั้นชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 โรงเรียนซื่อตรง กรุงเทพมหานครประจำชั้นนี่นะ ใบงานนี้นะ การกำหนด การวางแนวกระดาษเป็นแนวนอน การแบ่งหน้ากระดาษออกเป็นส่วนย่อยด้วยคอลัมน์ ใบงาน 02 เรื่องราวของฉันบนแผ่นพับนะ ลงมือปฏิบัติได้มาเปิด Microsoft Word เปิด Microsoft Word เปิดเอกสารเปล่าจะได้หน้านี้ ต่อมาเขาให้ไปที่ตรงไหน อันนี้คือจะทำให้หน้ากระดาษ A4 เป็นแนวนอนและแบ่งเป็น 2 คอลัมน์ ให้ไปที่ Layout หรือเค้าโครง ของครูเป็นภาษาไทยนะ ของในสไลด์จะเป็นภาษาอังกฤษ ต่อมาให้เปลี่ยนการวางแนวเป็นแนวนอนA4 จะเป็นแนวนอนละ เสร็จแล้ว วางแนวนะ ตรงนี้นะ เค้าโครง การวางแนวเป็นแนวนอน แล้วก็มาเลือกคอลัมน์ คอลัมน์จะมีให้เลือก 1 2 3 4 5 ไม่ใช่สิ 1 2 3 ซ้ายน้อยกว่า ขวาน้อยกว่า อย่างนี้ เราก็เลือกเป็น 2 คอลัมน์ ไม่เห็นมีอะไรแตกต่างเลย เหมือนกันเลย จริงๆมันคือแบ่งเป็น 2 คอลัมน์แล้วหัว enter ให้ดู เห็นไหม มันก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนใน 1 หน้า ส่วนด้านซ้ายและส่วนด้านขวา ก็คือให้เราพับเป็นสมุดนั่นแหละ ปรับแล้ว คอลัมน์แบ่งแล้วเป็น 2 คอลัมน์ เราทำกระดาษด้านหลังก่อน ก็คือรางวัล พิมพ์รางวัลก่อนที่เคยได้รับ ครูทำเป็นตัวอย่างนะ เอาเป็นตัวอย่างประมาณนี้ ครูยังไม่ตกแต่งนะ อันนี้คือหน้าที่ 4 เสร็จแล้ว หน้าที่ 4 ใช่ไหม เป็นเรื่องรางวัล แล้วก็มาหน้าที่ 1 เป็นชื่อ เด็กชายดีรักการเรียน ชื่อเล่น ดินสอ นี่เสร็จแล้วหน้า 1 และหน้า 4 รูปไปใส่หน่อย ครูหารูปมาใส่ โอ้โห ไม่มีเด็กเลย ได้แล้ว ต่อมา หน้าที่เราเหลือหน้าที่อะไร กระดาษด้านหน้า หน้าที่2และ3 หน้าที่2ก็คือ เดี๋ยวครูขอแบ่งเป็นแบบนี้ ครูจะได้พิมพ์ง่ายๆ หน้าที่2อันนี้หน้าที่4 หน้าที่1 นี่ก็ต้องเป็นหน้าที่2 ข้อมูลส่วนบุคคล ชื่อเด็กชายคิดดีรักการเรียน ชื่อเล่นดินสอ ปีเกิด 251 ส่วนสูง 150 เซนติเมตร น้ำหนัก 55 กิโลกรัม เอาแค่นี้เนาะ หน้าที่2เสร็จแล้ว ส่วนต่อไปก็เป็นหน้าที่3ก็คือ ข้อมูลการศึกษา กำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่6/1โรงเรียน ไม่ต้องมีทับสิ โรงเรียนเราไม่มี โรงเรียนวัดยางมีมานะวิทยา พิษณุโลก นี่เป็นกึ่งกลางก็ได้ ใหญ่หน่อย อ่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมใส่เลขหน่อย อันนี้คือหน้าที่ 4 มองออกไหม นี้หน้าที่ 1 1 นี่ก็หน้าที่ 2 นี้ 3 ครบเรียบร้อย มองออกไหมเนี่ย หน้าที่1 4 2 3เห็นไหมแต่ละหน้าข้อมูลจะแบ่งกัน พิมพ์เสร็จแล้วต่อมา คำถามหลังทำกิจกรรม อันนี้พวกเราทำก่อนได้ เดี๋ยวค่อยมาเฉลย นักเรียนได้ใช้โปรแกรม Microsoft Word ในการสร้างแผ่นพับแล้ว ตอบคำถามต่อไปนี้ คำชี้แจง ใส่เครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ถูกต้อง ใส่เครื่องหมายผิดหน้าข้อที่ไม่ถูกต้อง 1. การกำหนดการวางแนวของกระดาษสามารถกำหนดได้เป็นแนวนอนเท่านั้น ถูกหรือไม่ถูก Orientation เป็นเครื่อง การวางแนวอันนี้คือการวางแนวนะ เป็นเครื่องมือสำหรับการกำหนดการวางแนวของหน้ากระดาษ ถูกไหมที่ครูเลือกการวางแนวเมื่อกี้ 3. ถ้าต้องการแบ่งหน้ากระดาษออกเป็นหลายคอลัมน์ให้เลือกเมนู Margin ถูกเปล่า 4. ใน1หน้ากระดาษสามารถแบ่งได้เพียง2คอลัมน์เท่านั้น ถูกไหม 5. การทำแผ่นพับแบบ4ส่วน ข้อมูลส่วนที่1และส่วนที่2จะอยู่ในหน้าเดียวกัน 1และ2อยู่หน้าเดียวกันไหมเมื่อกี้ครูย้ำให้ดูแล้ว ต่อไป ข้อ 2 เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว จากผลลัพธ์ข้างต้นเกิดจากการแบ่งคอลัมน์ตามข้อใด นี่เขาจะมีให้ดูตรงนี้ นี่คอลัมน์ที่1เห็นไหมมันจะมีเทาๆ คอลัมน์ที่2คอลัมน์ที่3เพราะฉะนั้น ตอบข้อไหน1 2 3ซ้าย ตอบ เฉลย ข้อ1คือการกำหนดวางแนวของหน้ากระดาษสามารถกำหนดได้เป็นแนวนอนเท่านั้นผิด 2. Orientation เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับการกำหนดวางแนวของหน้ากระดาษถูก 3. ถ้าต้องการแบ่งหน้ากระดาษออกเป็นหลายคอลัมน์ให้เลือกเมนู Margin ผิดเราไม่ได้ใช้ 4. ใน1หน้ากระดาษสามารถแบ่งได้เพียง2คอลัมน์เท่านั้นผิด ข้อ 5 ในการทำแผ่นพับ4ส่วนหน้าที่1ข้อมูลส่วนที่1และส่วนที่2จะอยู่หน้าเดียวกันผิด แล้วนี้แบ่งเป็นกี่คอลัมน์3ไงนี่ไงที่ครูบอก1 2 3เห็นชัดไหม ส่วนที่1ส่วนที่1ส่วนที่1คอลัมน์ที่1คอลัมน์ที่2แล้วก็คอลัมน์ที่3 สรุปบทเรียน โปรแกรมประมวลผลคำช่วยให้เราสามารถสร้างชิ้นงานประเภทแผ่นพับ หรือเอกสารต่างๆ เอกสารอย่างอื่น ได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว จบสำหรับวันนี้